โหงพยาบาท นี่มันหมายความว่าอย่างไรกันไอ้ชม คุณยี่สุนชี้หน้าทาสชายวัยกลางคนที่นั่งคุกเข่าอยู่บนลานดินหน้าเรือนปากก็ตวาดลั่นด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด บนพื้นมีตุ๊กตาดินเผารูปผู้หญิงนั่งพับเพียบอยู่ตัวหนึ่งซึ่งนางจำได้ว่าเป็นตุ๊กตาที่อยู่ในกระบะกาบกล้วยวันที่ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้กับคุณมณี เพราะบนตัวตุ๊กตายังมีสายสิญจน์พันอยู่โดยรอบ หลังจากทาสชายทุกคนถูกสั่งให้ช่วยกันเดินสำรวจภายในสวนผลไม้ บ้างก็พบผ้านุ่งเก่าๆบ้างก็ได้หม้อดินเผาจานชามแตกๆกลับออกมา ส่วนใหญ่เป็นของใช้ที่ทาสมักง่ายบางคนนำไปทิ้งเอาไว้ แต่ที่ดูเข้าเขาที่สุดก็คือตุ๊กตาซึ่งไอ้เมืองบังเอิญเจอเข้าในกองใบไม้แห้งๆใต้ต้นมะยมแถวๆที่พักของพวกทาสนั่นเอง ข้าอุตส่าห์จ้างวานเองให้เองนำกระแบะพิธีของลูกข้าไปทิ้งเสียตั้งแต่คราวนั้นเหตุใดตุ๊กตานี่จึงมาอยู่ในสวนได้ เองกล้าลวดลายกับข้าหรือไอ้ชาติหมา จริงอย่างที่แม่ยี่สุนว่าหรือไม่ไอ้ชม ออกหลวงเมธีศรีสุภลักษณ์ซึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่บนต่างไม้ชี้หน้าถามอีกคน อุวันนั้นคุณยี่สุนให้กระผมนำกระแบะไปทิ้งที่ทางสามแพร่งวัดโคกกระผมเอ่อ กระผมก็นำไปทิ้งแล้วจริงๆนะขอรับ ไอ้ชมตัวสั่นงันงกก้มหน้าตอบไปพลางก็เหลือบมองอีพยอมไปพลางราวกับจะตั้งคำถาม ถ้าเองนำไปทิ้งจริงตุ๊กตามันจะเดินกลับมาเองได้หรือ คุณยี่สุนตะคอกใส่แล้วหันไปสั่งทาสชายที่ยืนอยู่ใกล้ตัว ไอ้มากไปเอาหวายแช่เยี่ยวมาเคี่ยนมัน ถ้าข้าไม่สั่งให้หยุดก็เคี่ยนมันไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้คนเลี้ยงเสียข้อสุขนี่จะยอมพูดความจริง เมตตากระผมเธอก็รับคุณยี่สุนกระผมนะไม่ได้ปลดจริงๆทาสชายวัยกลางคนละล่ำละลัก แต่ก็ตกอยู่ในสภาพคนน้ำท่วมปาก จะสารภาพก็ไม่ได้เพราะตัวเองทำผิดจริง มิหนำซ้ำลูกของมันจะพานถูกลงโทษไปด้วย พยอมยืนตัวสั่นน้ำตาคลอ ยกมือปิดปากด้วยความหวาดกลัวและสงสารผู้เป็นพ่อ อีทองสุขที่อยู่ข้างๆก็มีสภาพไม่ต่างกัน พอเด็กสาวเห็นไอ้มากเดินกลับมาพร้อมกับหวายอันใหญ่ขนาดเท่าสองหัวแม่มือน้ำตาของเธอก็ไหลพราก ตัดสินใจถลาลงไปนั่งขวางแล้วก็ก้มลงกราบแทบเท้าของออกหลวงเมธี คุณหลวงคุณยี่สุนเจ้าคะอย่าเอาโทษพ่อของอีฉันเลยนะเจ้าคะ พ่ออีฉันไม่ได้ปลดดอกเจ้าค่ะ อีฉันนี่แหละเจ้าค่ะที่นำตุ๊กตาตัวนี้กลับมา อีพยอมพูดเสียงตะกุกตะกัก ว่าอะไรนะ ออกหลวงเมธีขมวดคิ้ว อีพยอมเอ็งอย่ามาปั้นเรื่องผู้ช่วยพ่อเอ็งถอยออกไปประเดี๋ยวนี้ ผู้เป็นภรรยาของเจ้าของเรือนตวาดซ้ำ อีฉันไม่ได้ปั้นเรื่องจริงๆเจ้าค่ะ แม้จะบอกไปอย่างนั้นแต่เธอก็จำเป็นต้องพูดโกหกในบางส่วน บ่ายนั้นพ่อนำกระบะมาฝากไว้ที่เรือนเพื่อรอให้ถึงตอนเย็นอีฉัน อีฉันเห็นตุ๊กตาตัวนี้แล้วก็ชอบใจจึงออกอุบายจะนำกระแบะไปวางที่ทางสามแพร่งแทน จากนั้นอีฉันก็ไม่ได้ทุบตุ๊กตาทิ้งแต่ แต่แอบนำกลับมาซ่อนเอาไว้เพราะความเสียดายเจ้าค่ะ อีฉันไม่คิดว่ามัน มันจะ เล่าไม่ทันจบก็ซบหน้าลงร้องไห้คร่ำครวญกับพื้นดิน ออกหลวงเมธีมีความเอ็นดูอีพยอมอยู่เป็นทุนจึงถอนหายใจออกมาดังๆหันไปพูดกับผู้เป็นภรรยา เอาละเอาละไหนๆเรื่องก็ผ่านไปแล้ว อีพยอมมันยังเด็กเห็นตุ๊กตาเป็นของเล่นจึงเกิดโลภตัวมันไม่ได้รู้เรื่องพิธีสะเดาะเคราะห์อันใดด้วยแม่ยีซุนก็ให้ละโทษมันเอาบุญเถอะนะ พอเป็นเรื่องอีพยอมทีใดคุณพี่เป็นต้องใจอ่อน คงไม่คิดจะรับมันเป็นอนุดอกนะคะ คุณยี่สุนกระทบกระเทียบ แม่ยี่สุนอย่ามาพูดมั่วซั่วเช่นนี้นะฉันเพียงเห็นมันไม่ต่างอะไรกับลูกหลาน ชายสูงวัยดุกลับ ถึงคุณพี่จะละโทษอีพยอมแต่อย่างไรไอ้ชมก็ยังผิดอยู่ดี นางหันกลับไปตวาดทาสชายที่นั่งน้ำตาคลอกอดลูกสาวอยู่ เหตุใดข้าจึงต้องใช้เองไปวางกระแบะเองบอกมาทีไอ้ชม คุณยีสุนว่าต้องให้คนเกิดวันศุกร์วันเสาร์ขอรับ ไอ้ชมตอบเสียงอ่อย แล้วอีพยอมมันเกิดวันใด วันอังคารขอรับ แล้วการใดที่ข้าสั่งให้เองทำเองมีสิทธิ์อันใดนำไปให้ผู้อื่นทำแทน กระผมทำผิดไปแล้วขอรับต่อไปกระผมไม่กล้าอีกแล้ว เมื่อไม่มีเหตุผลจะโต้แย้งไอ้ชมจึงได้แต่ก้มหน้ายอมรับ ไอ้เมืองไอ้มากพวกเองช่วยกันลากมันไปเฆี่ยนสักสามสิบทีแล้วเอาไปล่ามไว้ที่ท้ายสวนงดข้าวงดน้ำสองวัน คุณยี่สุนประกาศก้อง ไม่มีใครคิดจะทักท้วงแม้แต่อีพยอมเองเพราะถือว่าเป็นการลงโทษสถานเบาแล้วสำหรับเรื่องที่เกี่ยวพันกับชีวิตและความปลอดภัยของบุตรสาวเจ้านาย พยอมหลบออกมาก่อนเถอะจ้า คุณมณีซึ่งยืนเงียบอยู่ข้างๆตัง ตัดสินใจเดินไปประคองเด็กสาวให้ลุกขึ้นก่อนจะส่งตัวให้อีทองสุก ขณะเดียวกันก็ส่งสายตากับอีพยอมเป็นในให้รู้กันสองคนว่า เรื่องอดข้าวอดน้ำนั้นหญิงสาวจะหาทางช่วยอีกที หลังจากไอ้เมืองและไอ้มากพาตัวไอ้ชมไปเฆี่ยนที่ข้างลานแล้วออกหลวงเมธีศรีสุภลักษณ์ก็หันมาเอ่ยปากถามกับบรรดาทาสที่อยู่ในบริเวณลานกว้างหน้าเรือนเพื่อขอความเห็น พวกเองคิดว่าอย่างไรไอ้ผีหัวขาดนั่นจะเป็น เขาเหลือบสายตามองหน้าบุตรสาวแวบหนึ่งแล้วก็กัดฟันพูดต่อ จะเป็นผีของไอ้เกลี้ยงอย่างที่ไอ้ชมมันบอกหรือไม่ แล้วเรื่องที่มันเข้ามาอาละวาดในเรือนข้าจะข้องเกี่ยวอันใดกับตุ๊กตาตัวนี้ ไอ้ชมมันเป็นคนขลาดกระผมว่ามันคงไม่กล้ากุเรื่องให้คุณหลวงเอาโทษมันดอกขอรับ ไอ้นาคทาสชายวัยกลางคนตอบอย่างไม่ลังเล มันเป็นทาสที่ออกหลวงเมธีสนิทสนมและให้ความเมตตามากที่สุดเนื่องจากเป็นคนเก่าคนแก่และเฉลียวฉลาดมีไหวพริบมากกว่าทาสชายคนอื่นๆก็จริงอย่างที่เองว่าผู้เป็นนายพยักหน้าช้าๆก่อนจะหันไปถามคุณมณีด้วยท่าทางลำบากใจ แล้วแม่มณีล่ะพอจะจำหน้าไอ้ผีที่มันโผล่มาเมื่อคืนได้หรือไม่ ถึงแม้ออกหลวงเมธีจะรู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่บุตรสาวของเขาไม่อยากจะจดจำหรือพูดถึงอีกแต่ก็ไม่มีทางเลือกเพราะไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆขึ้นก็ตามสิ่งสำคัญก็คือต้องรวบรวมข้อมูลทุกอย่างให้ได้มากที่สุดเพื่อจะนำมาใช้พิจารณาหาทางแก้ไขได้อย่างถูกต้อง มณีเห็นหน้ามันค่ะแต่มณีเอ่อ จำหน้าในเกลี้ยงไม่ได้ เธอตอบพลางก้มหน้าเหมือนรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรผู้เป็นพ่อได้ อืม นั่นสิพ่อก็ผิดเองที่ถาม คราวที่มันเป็นบ่าวในเรือนแม่มณียังไม่เกิดเสียด้วยซ้ำ ชายสูงวัยพูดเอออแต่แล้วก็ต้องกัดฟันกรอดนึกเครียดแค้นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะไม่เพียงแต่ไอ้เกลี้ยงเคยเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงเป็นไพร่อยู่ในสังกัดตัวเอง มันกลับกล้ามาแว้งกัด ปล้นเรือนฆ่าคนไม่พอแถมคิดจะข่มขืนลูกสาวของเขาอีกแม้กระทั่งมันตายเป็นผีไปแล้วก็ยังไม่ยอมเลิกรา กล่าวไอ้เกลี้ยงโดนกุดหัวที่วัดโคกเมื่อสองปีก่อน กระผมว่าผีของมันคงยังวนเวียนอยู่แถวนั้นนะขอรับ พออีพยอมไปทักมันเข้ามันก็เลยเกาะมากับตุ๊กตาสะเดาะเคราะห์ของคุณมณี พอได้จังหวะไอ้นาคก็รีบพูดต่อ แล้วข้าควรจะทำเช่นไรกับไอ้ตุ๊กตาผีตัวนี้เอ็งบอกทีไอ้นาคคนอื่นๆก็ด้วยอย่ามัวแต่อมพนำอยู่ เอาไปทุบทิ้งเสียดีหรือไม่ขอรับแล้วนิมนต์พระมาสวดไล่ ไอ้หมีพูดเพื่อนสนิทไอ้ชมพยายามเสนอหน้าบ้าง ไม่มีใครรู้ว่ามันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น เนื่องจากมันนี่แหละที่เป็นคนนัดไอ้ชมไปบ่อนประกาศในวันนั้น ออกหลวงเมธีฟังไอ้บุญมีออกความคิดก็เห็นว่าเข้าที อีกทั้งบรรดาข้าทาสบริวารที่เหลือไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีก ท้ายที่สุดจึงยกให้เป็นหน้าที่ของมัน พอดีกับไอ้เมืองไอ้มากลงโทษไอ้ชมเสร็จ ผู้เป็นนายจึงสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับไปทำงานตามหน้าที่ ได้แต่หวังว่านับจากนี้ไป เรื่องผีไอ้เกลี้ยงอาละวาดหลอกหลอนในเรือนจะจบลงเสียที สวัสดีครับคุณหลวง อ้าวมาแล้วหรือคุณพระนายมามามาเนี่ยฉันกำลังรออย่างร้อนใจอยู่ทีเดียว พอเห็นเจ้าหมื่นสุรศรีหนาถภักดีปรากฏตัวขึ้นที่ประตูซุ้มบันไดในตอนพลบค่ำพร้อมกับยกมือไหว้ ออกหลวงเมธีศรีสุภลักษณ์ก็ลุกขึ้นจากตั่งไม้บนศาลากลางชานเรือน แล้วก็เดินปรี่เข้าไปหา นี่นะหรือพ่อหมอคนที่ว่า ถามพลางจ้องมองคนที่เดินตามหลังมา ขอรับ ในแม่นี่ออกหลวงเมธีศรีสุภลักษณ์เป็นขุนนางอาวุโสในกรมมหาดไทย ชายหนุ่มรีบแนะนำอีกฝ่ายให้รู้จักกับเจ้าของเรือน สวัสดีขอรับคุณหลวง ในเมฆยกมือไหว้ เขาเป็นชายฉกรรจ์ดูแล้วอายุอานามไม่น่าจะมากกว่าจมื่นสุรศรีสักกี่ขวบปี แต่ไว้หนวดเคราจนเต็มหน้า ดูดุดันน่าเกรงขาม ในเมฆสวมเสื้อยันย้อมด้วยแก่นขนุนจนเป็นสีกลับเช่นเดียวกับสีพนุ่งที่นุ่งลอยชาย คือปล่อยชายผ้าทิ้งให้ระไปกับหน้าแข้งโดยไม่รวบไปเหน็บด้านหลังยังโจงกระเบน รอบคอห้อยลูกประคำ ไหล่สะพายย่ามใบใหญ่ซึ่งใส่ข้าวของเอาไว้จนโป่งนูน อ้าวมามาเข้ามากินน้ำกินท่ากันก่อน อีบัวอีย้อยเอ้ยพวกเอ็งไปหาน้ำลอยดอกมะลิเย็นๆมาให้คุณพระนายกับพ่อหมอที แล้วไปเรียกลูกเมียของข้ามารับแขกเสียด้วย คุณหลวงเมธีร้องบอกทาสหญิงทั้งสองคนที่มีหน้าที่รับใช้บนเรือน แล้วเชื้อเชิญให้ชายฉกรรจ์กับชายหนุ่มเดินไปนั่งที่ศาลา ขณะเดียวกันก็แอบกระซิบกระซาบถามกับเจ้าหมื่นสุรศรีอย่างกังวลใจเล็กน้อย นี่คุณพระนาย พ่อหมอคนนี้อายุเท่าใดกัน ทำไมจึงดูหนุ่มแน่นนักเล่า เจ้าหมื่นสุรศรีเข้าใจในความคิดของออกหลวงเมธี จึงเล่าที่มาที่ไปของนายเมฆเพื่อให้ชายสูงวัยรู้สึกเบาใจ ในเมฆคนนี้เจ้านายฝ่ายในทรงแนะนำให้กระผมรู้จักมาหลายปีแล้วขอรับ ถึงจะดูว่ายังหนุ่มแน่น หากเป็นหมออาคมที่เก่งนักทั้งเรื่องแก้คุณไสยฝังรูปฝังรอยเสน่หยาแฝดเลี้ยงผีไล่ผีทุกสิ่งอันทั่วทั้งมณฑลกรุงเทพในเวลานี้รับประกันไม่มีใครเก่งเกินขอรับ อ๋อ ออกหลวงเมธีรีบพยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจ นึกย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังจากเขาให้ไอ้บุญมีนำตุ๊กตาไปทุบทิ้งที่ทางสามแพร่งวัดโคกแล้วนิมนต์พระภิกษุเก้ารูปมาฉันเพลสวดอุทิศส่วนกุศลและสวดเจริญชัยมงคลคาถาให้เป็นสิริมงคลแก่เรือน เหตุการณ์ก็ดูจะสงบไปได้สักสองวัน แต่แล้วผีไอ้เกลี้ยงก็กลับมาอาละวาดหนักขึ้นกว่าเดิม ซึ่งคนแรกที่โดนก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นไอ้บุญมีผู้ที่สารแหน่เสนอวิธีการนั่นเอง คืนที่ไอ้บุญมีโดนผีหลอกมันก็ออกไปบ่อนประกาศตามปกติ ด้วยความที่เข้าใจว่าผีไอ้เกลี้ยงถูกไล่กลับไปอยู่ที่ทางสามแพร่งแล้ว แทนที่มันจะรีบเข้าที่พักตั้งแต่พระอาทิตย์ไม่ตกดิน ไอ้บุญมีก็ไปนั่งกินเหล้าเถื่อนเสียที่ตำบลอื่น กว่าจะกลับถึงเขตเรือนของผู้เป็นนายก็ป่าเข้าไปเกือบจะย่างเข้ายามสาม ขณะที่มันกำลังเดินผ่านต้นทุเรียนที่มีอยู่ในสวนเพียงสามสี่ต้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงของหนักๆหล่นลงพื้นเสียงดังตุบ มันก็คิดว่าเป็นลูกทุเรียนอ่อนจึงไม่ได้สนใจ เดินต่อไปอีกสามสี่ก้าวเสียงเดิมก็ดังขึ้นอีก ทีนี้ตกอยู่ด้านหลังมันเอง ไอ้บุญมีชักเอะใจ นึกได้ว่าหน้านี้เป็นฤดูหนาวไม่ใช่หน้าที่ทุเรียนจะติดลูก แม้จะกลัวผีแต่สัญชาตญาณความสงสัยที่มีในตัวมนุษย์ทุกคนก็ทำให้มันหันกลับไป มือกวัดแกว่งคบขี้ใต้มองหาต้นตอของเสียง แล้วทันใดนั้นเองไอ้บุญมีก็เห็นว่าสิ่งที่กลิ้งอยู่บนพื้นไม่ใช่ลูกทุเรียนอ่อนจริงๆ หากเป็นศีรษะของไอ้เกลี้ยงที่กำลังจ้องมองมาด้วยสีหน้าที่โกรธแค้น ไม่เพียงเท่านั้นพอไอ้บุญมีร้องโวยวายวิ่งหนี ศีรษะไอ้เกลี้ยงก็กลิ้งไล่หลังตามมันไปเรื่อยๆจนกระทั่งแซงไปได้ แล้วก็กลิ้งไปหยุดที่เท้าของใครคนหนึ่งซึ่งยืนดักอยู่ข้างหน้า ความมืดภายในสวนและแสงไฟจากคบเพลิงในมือทำให้ไอ้บุญมีมองเห็นใครคนหนึ่ง เพียงแต่ขาไล่ขึ้นไปถึงหน้าอก กระนั้นก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายว่า เงาร่างปริศนาที่ปรากฏตัวตรงหน้าเป็นใคร เมื่อใครคนนั้นใช้มือข้างหนึ่งก้มลงจิกแล้วหิ้วหัวไอ้เกลี้ยงขึ้นมาวางไว้บนบ่า จากนั้นไอ้บุญมีก็หมดสติไม่รู้สึกตัว จนฟื้นขึ้นมาอีกวันก็มีอันต้องจับไข้จนผมบนศีรษะร่วงหายไปเป็นหย่อมๆนับตั้งแต่นั้นมาเสียงครวญครางไม่เป็นภาษากับร่างของผู้ชายที่หิ้วศีรษะเดินงนเงนไปมาในสวนผลไม้ของออกหลวงเมธีศรีสุภลักษณ์ก็กลับมาหลอกหลอนบรรดาข้าทาสบริวารภายในเรือนตามเดิม พวกทาสเล่าว่าก่อนหน้านั้นโดนหลอกกันแค่ช่วงยามสองยามสาม หากเพลานี้คนที่ตื่นแต่เช้ามืดแม้แต่ทาสที่เป็นเวรยามเฝ้าทางเพลากลางคืนต่างก็เจอกันทั่วหน้า หลังเชื้อเชิญให้นายเมฆผู้เป็นหมออาคมและเจ้าหมื่นสุรศรีนั่งลงแล้ว ออกหลวงเมธีศรีสุภลักษณ์ก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ก็พอดีคุณมณีและคุณยี่สุนมาถึงและหาที่นั่งใกล้ผู้เป็นเจ้าเรือน กระผมคิดว่าที่คุณมณีเจ็บไข้ในคราวก่อนนั้นไม่ได้ข้องเกี่ยวอันใดกับเรื่องผีสางดอกขอรับ ในเมฆที่นั่งหลับตาฟังเรื่องราวมาครู่ใหญ่ๆลืมตาขึ้นแล้วหันไปบอกกับหญิงสาว แล้วจึงพูดต่อ ที่ไอ้ผีหัวขาดตัวนั้นมันตามกลับมาก็เพราะคนของคุณหลวงไปทักเข้า ไอ้ผีมันผูกกรรมเอาไว้กับคนในเรือนนี้จึงตามกลับมาเพื่อที่จะแก้กรรมของมัน พ่อหมอรู้ได้อย่างไร คุณยี่สุนขมวดคิ้วทำสีหน้าประหลาดใจ คุณนายเรียกกระผมว่าในเมฆเถิดขอรับ อีกฝ่ายบอกอย่างเกรงอกเกรงใจ อ๋อได้สิจ๊ะในเมฆ ภรรยาของออกหลวงเมธีรีบพยักหน้า ว่าแต่ในเมฆรู้ด้วยหรือว่าไอ้ผีตัวนี้เออเป็นคนในเรือนของฉัน เป็นคนในเรือนของฉันมาก่อน กระผมรับรู้ได้ถึงกระแสจิตที่ยังตกค้างอยู่ขอรับ หากจะให้ชัดเจนจะต้องสื่อกับมันโดยตรง หมายความว่าในเมฆจะไปคุยกับผีหรือจ๊ะ คุณมณีถามเขาบ้าง จะว่าอย่างนั้นก็ได้ขอรับ เขาตอบเสียงเรียบ ยิ่งทุกคนสังเกตได้ว่าสีหน้าของหมออาคมวัยฉกรรจ์ไม่เคยแสดงอารมณ์ใดๆนับแต่ก้าวขึ้นมาบนเรือนก็ยิ่งรู้สึกเลื่อมใสมากขึ้นทุกขณะ แต่ แต่ก่อนตายไอ้เกลี้ยงมันเป็นหนวกใบ้ แม้แต่คราวเป็นผีข้าทาสที่เจอรวมถึงแม่มณีก็ได้ยินเพียงเสียงร้องอืออือออฟังไม่เป็นภาษาแล้วในเมฆจะคุยกับมันรู้เรื่องหรือ ออกหลวงเมธีนึกข้องใจ คุณหลวงขอรับการที่ผีจะปรากฏในรูปลักษณะใดนั้นเป็นไปตามกรรมและสภาพที่จิตของมันไปยึดติดตอนก่อนที่จะตาย บ้างเห็นว่าตัวมันเน่าเปื่อยบ้างก็เห็นว่าตัวเองตายท้องกลม พอตายเป็นผีจึงมีสารรูปเช่นนั้นไอ้เกลี้ยงยึดติดกับสภาพร่างกายที่เป็นใบ้และถูกกุดหัวมันจึงปรากฏเป็นผีหัวขาดพูดไม่ได้ กระผมเองไม่ได้พูดกับมันด้วยปากหากเป็นการสื่อสารกันทางจิตเรื่องที่คุณหลวงเป็นห่วงจึงไม่ใช่ปัญหาขอรับ อ้าวและในเมฆต้องใช้สิ่งใดทำพิธีบ้างล่ะฉันจะได้สั่งพวกทาสให้จัดมาให้ ออกหลวงเมธีมีท่าทางคึกคักขึ้นอักโข หลังจากได้ฟังสิ่งที่หมออาคมอธิบาย คุณหลวงเพียงให้คนพากระผมไปส่งที่ที่พบผีไอ้เกลี้ยงกระผมจะลองเจรจากับมันให้มันอโหสิต่อกันเสีย แต่ถ้าไม่สำเร็จก็คงต้องจับมันถ่วงน้ำไว้ไม่ให้ผูกกรรมกับผู้ใดอีก ถึงกับถ่วงน้ำเลยหรือจ๊ะ คุณมณียกมือขึ้นกุมอก ถึงผีไอ้เกลี้ยงจะรบกวนเธอและคนในเรือนออกหลวงเมธีมานานนับเดือนแล้ว แต่พอคิดว่าวิธีแก้ปัญหาคือการนำผีไอ้เกลี้ยงมากักขังไว้ในหม้อจนหมดโอกาสจะไปผุดไปเกิดอีกเธอก็รู้สึกไม่สบายใจ ภาวะจิตของผีไม่รับรู้เรื่องราวเวลาดอกขอรับ การนำมันไปถ่วงน้ำก็เปรียบเสมือนกับกักมันไว้ไม่ให้สร้างกรรมมากขึ้นเพราะที่มันยังติดอยู่ในภพภูมินี้ก็เป็นเพราะกรรมเก่ามาแต่เดิมจะถ่วงน้ำหรือไม่ก็ไม่ต่างกันผ่านไปสักสิบยี่สิบปีหากถึงคราวที่มันต้องพ้นกรรมแล้วก็จะมีเหตุให้มันหลุดออกมาได้เองขอรับ เอาละถ้าเช่นนั้นในเมฆว่าอย่างไรก็ตามนั้นเถิดเอาอีบัวเองไปดูข้างล่างทีว่าไอ้ตัวไหนยังอยู่ข้างบนจะได้เรียกมันขึ้นมาพาในเมฆไปดูที่สวน ออกหลวงเมธีหันไปสั่ง เจ้าค่ะคุณหลวง อีบัวรับคำแล้วรีบลงเรือนไปอย่างไม่รีรอ ไอ้นาคทาสชายคนสนิทของออกหลวงเมธีศรีสุภลักษณ์ถือคบเพลิงพาในเมฆเดินหายเข้าไปในสวนผลไม้นานจนคนที่รออยู่บนเรือนผ่านรู้สึกไม่สบายใจไปตามๆกัน ไม่เว้นแม้แต่จมื่นสุรศรีหนาถภักดี ครั้นเสียงย่ำกลองบอกเวลาดังแว่วมานับได้สามครั้ง หมออาคมวัยฉกรรจ์ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่หน้าซุ้มบันได ก่อนจะก้าวข้ามธรณีประตูเดินเข้ามาหาทุกคนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เป็นอย่างไรบ้างในเมฆ คุณยี่สุนเอ่ยถามอย่างร้อนรนเป็นคนแรก นั่นนะเซ หายไปเสียนานจนฉันเป็นกังวล ตกลงในเมฆได้คุยกับผีไอ้เกลี้ยงหรือไม่ ออกหลวงเมธีถามบ้าง กระผมได้พบมาแล้วขอรับ ในเมฆส่ายศีรษะช้าๆพร้อมกับถอนหายใจ การที่คุณหลวงเองไม่เคยได้เห็นไอ้เกลี้ยงกับตัว นั่นเป็นเพราะว่าไอ้เกลี้ยงถือบุญคุณของคุณหลวง บอกว่ามันทำผิดกับคุณหลวงนัก แต่ที่มันมารบกวนในเรือนนี้ก็เพราะคนอื่นในเรือนก่อหนี้กับมันมากจนไม่อาจอโหสิตราบใดที่มันยังไม่ได้ล้างหนี้มันจะไม่ยอมไปที่ใดทั้งสิ้น ผู้ใดไปก่อหนี้กับมันมีแต่มันที่ก่อหนี้กับลูกฉัน กับข้าทาสของฉัน ในเมฆเจรจาก็ดีแล้วไอ้ชาติชั่วนั่นยังไม่คิดจะไปที่ใดอีกนี่หรือที่บอกว่ามันถือบุญคุณของฉัน ฟังในเมฆเล่าออกหลวงเมธีถึงกับเดือดดาล ในเมฆลองบอกทีผู้ใดบ้างที่มันว่า กระผมพูดเกินกว่านี้ไม่ได้ขอรับมันเป็นเรื่องของกรรมเก่าที่เขาผูกกันมา ชายฉกรรจ์ว่าแล้วหลับตาเหมือนพยายามสงบจิตใจ ในเมฆบอกว่าถ้าเจรจาไม่สำเร็จจะจับมันถ่วงน้ำไม่ให้รบกวนพวกฉันไม่ใช่หรือเช่นนั้นก็ไปจับมันเสียโดยเร็วเถิดเพียงเท่านี้ก็เดือดร้อนวุ่นวายกันทั้งเรือนแล้ว คุณยี่สุนทวงถาม กระผมรับปากเช่นนั้นจริงขอรับคุณนายแต่คืนนี้ไม่ใช่คืนดีต้องรอวันพระใหญ่ไม่ขึ้นสิบห้าค่ำก็เป็นแรมสิบห้าค่ำวันนี้เป็นวันขึ้นสิบสามค่ำแล้วมะรืนกระผมจะกลับมาทำพิธีให้ ในเมฆกล่าว อีกตั้งสองวันเชียวแล้วผีไอ้เกลี้ยงจะไม่หักคอไกลดอกหรือ ที่ผ่านมาผีไอ้เกลี้ยงก็ได้แค่หลอกคนมันจะหักคอผู้ใดได้ ทนกันมาได้ตั้งเป็นเดือนแล้วอีกเพียงสองวันจะเป็นอย่างไร แม่ยีสุนอย่าพูดให้ในเมฆวุ่นวายไปเปล่าๆเลย ออกหลวงเมธีปรามผู้เป็นภรรยาไม่อยากให้นางพูดจาจนอีกฝ่ายเคืองขุ่นใจ คุณหลวงพูดผิดแล้วขอรับการที่ไอ้เกลี้ยงยังไม่ได้ทำร้ายผู้ใดนั่นเพราะมันยังเกรงคุณหลวงผู้เป็นนายเก่าอยู่ แต่ผีที่มีแรงอาฆาตมาตร้ายเช่นนี้หากถึงเวลาเคราะห์หามยามร้ายขึ้นมาก็อันตรายนัก กระผมจึงบอกว่าถ้าเจรจากับมันไม่สำเร็จก็ต้องจับถ่วงน้ำสถานเดียว อ้าวเช่นนี้ข้าทาสบริวารของฉันต้องทำเช่นไรกัน ทุกวันก็ถูกมันหลอกหลอนเสียจนหัวโกรนกันแล้ว ได้ยินสิ่งที่นายเมฆบอกชายสูงวัยก็มีสีหน้าเคร่งเครียดไปบ้าง เรื่องนี้กระผมก็บอกไม่ได้เช่นกันขอรับคงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกรรมใครกรรมเขา นายเมฆตอบอย่างไม่ยินดียินร้าย วันนี้กระผมขอลาคุณหลวงกลับก่อนนะขอรับ เออ นายเมฆ แล้วมีสิ่งใดที่ฉันต้องจัดเตรียมให้เป็นพิเศษหรือไม่ มาถึงตอนนี้ออกหลวงเมธีศรีสุภลักษณ์ไม่รู้สึกติดใจในเรื่องวัยหรือความสามารถของในเมฆอีกแล้ว มีแต่ความเกรงอกเกรงใจ ไม่มีขอรับ พูดจบหมออาคมวัยฉกรรจ์ก็ยกมือไหว้ทั้งสองสามีภรรยาและกล่าวลาคุณมณี เช่นเดียวกับเจ้ามือสุรศรีที่แอบส่งสายตาและรอยยิ้มไปให้บุตรสาวของเจ้าของเรือนอย่างเก้อเขินและอ้อยอิง ก่อนจะยอมหักอาลัย แล้วกึ่งเดินกึ่งวิ่งตามในเมฆผ่านซุ้มบันไดออกไป ติดตาม โหงพยาบาทในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดี จาก Alone Wolf Comet สวัสดีครับ